ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับมาล่าสุดก็เตรียมของขึ้นรถนะฮะพร้อมออกเดินทางฝั่งนู้นพี่บ่าวไม่รู้ทำอะไรนะ
เราทำอะไรตรงนั้นน่ะ อ่ะเอาหม้อเอาอะไรเราขึ้นเลย
ไปเดี๋ยวเตรียมเอาของขึ้นรถกัน
พี่แน่แล้วเอ้ยพี่บางแล้วหายาขึ้นหรือเปล่า
ช่วยชาม แกงเราอยู่ไหนแม่
นี่
อ่ะแม่ไปเตรียมแกงก่อนเดี๋ยวก็ข้าวกิน
ไอซีก็ขนนะอุปกรณ์ขึ้นรถนะครับของปรุงหม้อข้าว
โอ้ยฝนจะตกแล้วพี่น้องเด้อ
นี่เราเตรียมอะไรไปกินวันนี้
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราไก่
ผัดกะเพราไก่
มัดไหม
โอเค
มัดไหมมันจะหล่นหรือเปล่า
ไป
อ่าใช่
ฝาจะเปิดหรือเปล่า
ใช่
นี่ไหมเอาไว้ซอกนี้ไหม
เออเออไว้นี่ก็ได้
ซอกนี้ก็ได้นะมันจะได้แบบ
เอาข้างในข้างในเลยข้างในติดนี่หน่อย
อืมข้างในยังไม่เปิดแล้วล่ะ
ก็เตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถนะครับผมขนของขนอะไรต่างๆ นะฮะ
กินนมเติมพลังมาแล้ว
นู่นนะผมกับน้องไอ้ก็เติมพลังไปละสองกระป๋อง นมหมี เหมือนพี่บ่าวกำลังทำอะไรเอ่ย
เอาแก้วมาก่อน
เมื่อกี้พ่อเอาเลขเด็ดมาให้ดูนะพี่
เอาใส่กล้องหน่อยเอิร์ธกล้องให้ดูหน่อย
เลขยายคอนะฮะด้านล่างเนาะ
เดี๋ยวหาแก้วก่อน
นี่
ฮะใส่นั่นเลยเหรอ
เก้าสี่เหรอพ่อ
เก้าสี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้านะครับ FC
มีหรือเปล่าน้ำมันนะ
พ่อบอก
โอ้โหชา
ซึ่งวันสองวันก่อนเนี่ย พ่อมาชี้ป้ายทะเบียนรถผมอยู่ไปเดี๋ยวผมพาไปดูป้ายทะเบียนหน่อย
ชาสนิมด้วย กินอย่างนั้นเลยบ่
ไปดูไปดู เพราะว่าวันเนี้ยประมาณช่วงสี่โมงอ่ะ วันนี้เป็นวันรวย
วันนี้เป็นวันที่คอหวยจะรวยกันนะครับ
ใช่
หลายคนก็กำลังมองหาตัวเลขเนาะในการเสี่ยงโชค
ไปดูข้างหลังดีกว่าไหมจะชัดกว่านี้
ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นแต่ไปข้างหลังดีกว่า
ดูข้างหลังดีกว่า
สองสามวันก่อนเนี่ยพ่อมาชี้ป้ายทะเบียนคันนี้อยู่
อืม ก่อนที่จะมาจุดธูปอีกนะ
ใช่จุดทูบก็เลขตรงกันเลย
ใช่
นี่ FC ครับหกสี่เก้าหนึ่งนี
รอบง่วดก่อนก็ออกไปแล้ว
อ่างวดก่อนก็ออกนะเนี่ยเก้าหนึ่งดูนะครับนี่
ได้ มารอลุ้นสองตัวหน้า
งวดนี้จะมาหรือเปล่าสี่เก้าหรือจะเป็นสี่หกอ่
นะ
หรือว่าหกเก้า
า
หรือหก
นั่นตรงๆรถรถจิตอาสาโน่นมันโดนตรงเลยงวดนี้
ใช
โน่นน่ะรถดูทะเบียนรถจิตอาสาโน่นน่ะ
่รถจิตอาสา
อ๋
โอ
โน่นโน่นโน่น
้
อ
ดูโน่นแหละ
พ่อบอกว่าให้มา
คล้ายๆกันเลย
อ๋อ
ให้มาดูคันนี้นะมันจะคล้าย ๆกัน คันไหนครับพ่อ
อ่ารถจิตอาสา
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อื ม มาดูมาดู
นั่นแหละ
ห้าหกเก้าสี่
มาลุ้นนะฮะ จะออกหรือเปล่างวดนี้
อือฮึ
พอบอกให้มาดูรถจิตอาสาคันนี้นะ เลขจะคล้ายๆกัน มีหก มีสี่ มีเก้า นี่เหรอ
เฮ้ย เหมือนทะเบียนรถเราเลยหกเก้าสี่มีเลย
อ่า
นั่นแหละรถรถจิตอาสา
ใช
อื่ ม
รถสองสำคัญเลยรถนำโชค
ลองนะฮะ ลองเสี่ยงนะลองเสี่ยงกันดูนะผม
ส่องส่องอ่าพิจารณากัน ดูเนาะ
พิจารณากันดู
แต่ว่าวันที่ไปยายห่อข้าวมีไข่อยู่ในธาตุของญาติอะนะบ่าวลูกชายของยาย
นะครับ อืม เลขอะไร
ก็ไปเห็นอะเป็นเลขห้าแปดสามแต่ว่าทุกคนจะเห็นเหมือนกันหรือเปล่า
ห้าแปดสาม
ใช่ ที่ตาหนูเห็นนะ
วันที่ วันที่ไป
ไปยายห่อข้าวตีสาม
ไปยายหอข้าวเนาะตอนตีสามกลางคืน
ใช่
นั่นแหละคลิปนั้นตาก็ดูอยู่ให้ยายซื้อไปแล้วห้าสามนั่นนะ
อะ นั่นไง
โอ
คลิปตอนต้อนที่ไปรอบดึกนั่นแหละ
นี่
ตอนที่ไปตีสามนั่นแหละ
นี่พ่อ พ่อพี่นายก็เอานะห้าสาม
เออ
ใช่ สุดตกใจมากเลย
เอาย้ำอีกครั้งหนึ่งเลขอะไรนะ
ที่ตาหนูเห็นอาจจะเป็นห้าแปดสาม
ห้าแปดสามโอ
ใช
แต่แต่พ่อ้ดูในคลิปแล้วพ่อเห็นห้าสาม
่
โอ
นั่นไง
อ่า
้นี่พ่อเห็นเป็นห้าสาม
ก็ตาใครตามมัน เพราะว่าหนูก็ไปส่องให้อยู่
อืม
อะฮะ ต้องบอกว่าตา
อ่า
ตอนนี้
ใครตามันนะ
ไอ้ไปส่องดูตาเห็นห้าสาม
อ๋
ครับผม
พอตาตื่นขึ้นมาประมาณตีตีห้าทีนี้ก็เปิดดูคลิปเออดูคลิปกัปตันหน่อย
อ อืม
ครับ
เออ
เขาไปทำอะไรวะ
ตอนดึกๆใช่ไหม
อ้าว เราว่าเราเช้าที่สุดตีตีสี่ตีห้าโอ้หรือตีสองตีสามนี่วะอ้าว
ก็เลยซื้อห้าสามเนาะ
อ้าว เออนั่นแหละ
พ่อเห็นเป็นห้าสามนะ FC
ตอนที่ไปไหว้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 อะไรนะที่
ครับ
เก็บอันนั้นนะ
ค่ะไปยายห่อ
ครับผม
เออ
ข้าว
นั่นแหละไปย้ายข้าวที่ธาตุนั่นแหละ
อ่า
ค่ะใช่ใช่
เออที่ธาตุนั่นแหละ
โอเค ก็ลองเสี่ยงกันดู
พอพอเปิดคลิปดู
ใช่ไปเสี่ยงกันดู
นะครับ
อ้าว
พ่อเห็นเป็นห้าสาม
ทำไมเห็นห้าสามว่าไอ้บอกว่าห้าสามตายายบอกตรงๆเลยว่า
อ
เราก็จำไว้ก็จดมาแล้ว
ืม
แล้วจดไปอีก
เออ
ก็เลยจัดมาแล้วใช่ไหม
โอ้โห
จัดแล้วไอ้ยายไปไอ้ออฟซื้อมาเลยเลยห้าสาม
จัดแล้วนะครับ FC อ่าลองดูครับลองดูกัน
ดูหรือใครอยากจะไปย้อนดูคลิปก็ไปดูได้เลย EP หนึ่งของวันที่เรากลับบ้าน
อ่าฮะ
อ่า จะเป็นภาพมืดๆ แล้วก็จะขึ้นหัวข้อให้ด้วย
สุดขนลุกอะไรทักอย่างนั่นแหละ
ใช่จุดขนลุกอะไรสักอย่าง
อ่า ลองเข้าไปดูเผื่อว่าตาใครตามันนะ อันนี้ก็
พอ
ไม่
ตีตีสี่
ไม่แน่นะฮะ
เผื่อได้ไปเสี่ยงโชคกัน
ตีห้าพ่อจะไปเปิดดูคลิปแต่ละคนแต่ละคนน่ะ
อ๋อ
โอ
ใครจะมีกิจกรรมอะไรบ้างประมาณเจ็ดแปดช่องนั่นน่ะ
้ เผื่อใครยังไม่มีแนวทางเนาะ
ครับผม
ก็เข้าไปดูไปหาแนวทางได้
เอาไว้ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะฮะ
ได้
ไอ้เราก็แปลกใจว่าเราตื่นดึกแล้ว
สำหรับคอหวยเนาะเผื่อว่ามีโชคมีลาภกัน
ตีสามตีสองอีก
นะครับ เมื่อกี้ก็พอเห็นเป็นห้าสามตรงจุดที่ไปยายห่อข้าวนะฮะแต่น้องไอซ์เห็นเป็น
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสามนะครับ
อือฮึ
ก็ลองดู
โรงเรียนทำโดนไม่เดียวใส่นะ
อืม
นี่ฮะ
ทำโดนไม่เดียวใส่โรงเรียนกับเย็น
ฮะ
ทำโดนหวยเอาไม่เดียวใส่โรงเรียนเลย
เหรอ
อืม
ไม่ใช่แล้วแต่ดวง
เอาไม่เดียวใส่เลย
ตาตาใครได้ใครดี
เออโอ้โหอะไรนี่
ตาใครได้ใครดีใครโชคดีก็โดนไป
โอ้มะพร้าวนะพี่บ่าวอยากกินมะพร้าวนะครับ FC
คนละครึ่งเลย
โอ้น่ากินมากเลยนะ
เอาดิ
อืมมันจะอยากน่วงนอนหนูทำมันมันแล้วมัน
นี่พ่อก็จัดแล้ว
เนอะ
ก็ขอให้ทุกท่านเนาะวันนี้นะฮะ
มีโชค มีลาภ
มีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะฮะทุกๆคนเลย
หวยเด็ด
ไว้ทีถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลย
นะครับ ผมก็ถ้า FC ได้โชคผมก็ดีใจด้วยนะครับ
รางวัลรางวัลที่หนึ่งอะ
บอกหวย
นี่พวกเราก็เตรียมตัวไปทำงานขนของขนอะไรขึ้นรถหมดละ
มีวันเดียววันเดียว
ไม่ไม่มันมีกี่ใบอะลอตเตอรี่อะ
สิบสองหรือเปล่า
ไม่ใช่มันร้อยมันมันร้อยใบแหละ
ร้อยใบ
ไม่คนถูกกันน่าจะเป็ดเป็ดเป็ดหรือเปล่าใบเลย
นี่ ร้อยใบหรือเปล่า
น่าจะพันหรือเปล่า
ประมาณร้อยใบนี่แหละ
อะไรเหรอ
ไม่วันนั้นมันถูกร้อยกว่าใบนะวันนั้นนะ
รางวัลที่หนึ่งเหรอ
เออ
โอ้
ในแต่ละงวดมันไม่เหมือนกันไงน่าจะเป็นนั่นแหละน่าจะ
อ๋อ อ่าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ FC ว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดกี่ใบเนาะแต่ละงวดนะฮะ
ใช่ เผยหวยเด็ด
ห้าใบ
อืม
ใช่หรือเปล่า
ได้
เพราะผมซื้อไว้แล้วห้าใบเผื่อมันเป็นที่ผม
ห้าใบไม่ใช่ห้าใบไม่ใช่เพราะว่าคุณถูกไปร้อยใบก็มี
ชื่อตอน
ผมว่าน่าจะร้อยหรือเปล่าร้อยร้อยประมาณร้อยใบอะรางวัลที่หนึ่งใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมว่ารางวัลที่หนึ่งมีกี่ใบ
เออร้อยเลย เห็นไหมงวดนั้น ที่จะตัวตัวตัวเป็นร้อยใบก็มีร้อยใบอ่ะ
อย่าเถียงอย่าเถียงเดี๋ยว search ให้
อืม
รางวัลที่หนึ่งมีกี่ใบ
อ่า อ่าเอา
นี่ ไม่รอช้าครับค้นหาเลย
อ๋อปัจจุบันนะคะ
ร้อย
พิมพ์จำนวนต่อทั้งสิ้นหนึ่งร้อยชุด
อ่าใช่ไหม
หนึ่งร้อยฉบับ
อืม ใช
หนึ่งร้อย่ ชุดหนึ่งร้อยชุดมันก็
เออ
ชุดละกี่ใบ
หรือว่า ฮะ
ห้าพันใบ
เท่ากับหนึ่งร้อยล้านใบฮะอะไรเนี่ย
ไม่ใช่นั่นคือทั้งหมดอะนะไอ้นี่
รางวัลที่หนึ่งอ่ะ
อ๋อ คือหนึ่งร้อยใบนั่นเองแต่ละ
เออ
อืม
งวดมีรางวัลที่หนึ่งทั้งสิ้นหนึ่งร้อยใบ
มันร้อยใบ
เอายาเหมือนผมรู้เลย
ไอ้ยา
อืมหนึ่งร้อยใบโดยประมาณ
รางวัลที่หนึ่ง
นะครับ
หนึ่งร้อยใบ
แต่ละงวดเนี่ยร้อยใบเลยเหรอ
ใช
ใช่
่
แต่มาแต่แต่ละงวดเขาขายไม่หมดหรอก
เฮ้ย
หก
นะ
หกร้อยล้านอ่ะ แต่ละงวด
เขาก็ส่งคืน
นะเฉพาะรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เยอะ
อ่ะโอเคครับผมเป็นบรรยากาศเตรียมตัวออกเดินทางเนาะ
ๆมันไปเป็นเป็นการ
ไปทำงานกันนะก็ไปถ่ายป้ายทะเบียนเลขเด็ด
กองกองยาง
ตัวที่ส่งคืนก็ถือว่าลบไป
ให้ FC ได้รับชมกันเนาะ
อืม
นะครับ ก็นอกเหนือจากป้ายทะเบียนก็จะมีในส่วนของ 53 เนาะที่พ่อไปเห็นในคลิปผมนะฮะตอนที่ไป
ตามไปตามมันตามมันได้
ยายข้าวนะยายห่อข้าว
อะไรบอก
นะ
นะครับลองเสี่ยงกันดูครับผมเผื่อได้เนาะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ